สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Benyapa แดงสายทอง ชื่อเล่นชื่อว่าไอซ์ค่ะ ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปี ย่าง สิบแปด กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านนามนายกพิทยากร โปรแกรมที่เรียนคือ ภาษาอังกฤษจีน เอกที่เรียนคือเอกจีนนะคะ สอนโดยอาจารย์มารินีค่ะ ก็ ภูมิลำเนาเดิมนะคะ เป็นคนจังหวัดนครนายกโดยแท้ค่ะ เกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่ค่ะ นิสัยหนูเนาะ นิสัยหนูก็เป็นคนเข้ากับคนง่าย แล้วก็ อยู่กับเพื่อนเยอะ หนูมีเพื่อนเยอะมาก บางครั้งก็ ด้วยความที่หนูเป็นคนเข้ากับคนง่าย หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูมีเพื่อนเยอะ แล้วบางครั้งเวลาที่หนูสนิทกับคนอื่นอะหนูรู้สึกว่าหนูสนิทเยอะมากอะไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทที่แบบว่า สองคนอย่างเงี้ย หนูจะแบบสนิทกันเยอะ อย่างเช่นห้าคนขึ้นไป ก็ทิวอารีออมช้าง หนูจะสนิทมากๆ แบบว่าพูดทุกเรื่องอะค่ะ เป็นเราสนิทกันเป็นกลุ่ม ไม่ได้สนิทกันแค่สองคน ใช่ เวลาว่างของหนูนะคะ หนูจะชอบ เช็คในไลน์ว่าหนูอะขาดงานอะไรไหม แล้วหนูก็จะตามเก็บงานค่ะ ใช่ เพื่อเราไม่ให้แบบว่าไม่อยากมีงานค้าง แล้วก็อยากรักษาเกรดรักษาคะแนนตัวเองไว้ค่ะ เพื่อในการเข้ามหาลัย อ่า แล้วก็ หนูเป็นคนที่ชอบดูอนิเมะมากๆ แล้วก็ชอบดูซีรีส์ ซีรีส์ที่ชอบคือเรื่อง Sex Education เพราะว่าเรื่อง Sex Education เนี่ยมันเป็นกึ่งเชิง วิทยาการนะคะ แล้วก็ เป็นเชิงแบบว่าเรียนรู้เหมือนวิทยาศาสตร์ไปด้วยในตัว ก็คือจิตวิทยาเนี่ยในตัวเราว่าสิ่งที่หนูสงสัยอะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องที่เรามีความชอบทั้งผู้ชายและผู้หญิง บางครั้งเราคิดว่าเราแปลกประหลาด แต่ความจริงมันไม่ใช่ มันคือเรื่องปกติของมนุษย์เราค่ะ แต่ถามว่าส่วนตัวหนูหนูรู้สึกยังไง หนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เปิดโลก กับหนูมากเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็อนิเมะที่ชอบที่สุดคือ Fairy Tail ค่ะ Fairy Tail เนี่ยเป็นอนิเมะที่มีเพื่อนตอนประถมคนหนึ่งแนะนำมาให้ดู เป็นเพื่อนผู้ชายค่ะ เขาบอกว่าลองไปเปิดช่องแก๊งการ์ตูนดูก็จะชอบเรื่องนี้ หนูก็ลองไปดูก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันการ์ตูนที่เราบอกว่ามันมันไร้สาระมันอะไรเงี้ย มันสนุกขนาดนี้เลยเหรอวะ มันแบบว่าดึงใจเราขนาดนี้เลยเหรอ จากนั้นมาหนูก็ตามดูอนิเมะทุกเรื่องเลยค่ะ หนูชอบมากๆ จนมาเด็กคิดว่าอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนด้วยซ้ำ แต่ว่าอยากเป็นครูมากกว่าก็เลยจะเรียนครูค่ะ ใช่ ก็การวาดรูปก็ยกให้มันเป็นงานอดิเรกของเราไป ใช่ แต่เราจะได้ไม่ต้องลืมมันด้วย ความฝันอีกอย่างหนึ่งของหนู ถ้าเกิดว่าหนูมีเงินหนูอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ไปเรียนที่ต่างประเทศค่ะ ไปได้ทุนหรืออะไรงี้ก็ดีค่ะ เพราะว่า อยากไปต่อประสบการณ์ของเราที่ต่างประเทศมากๆค่ะ เพื่อเรียนรู้ภาษา เพราะว่า หนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่เก่งภาษานะคะ แต่ว่าแม่เนี่ยได้มีโอกาสส่งหนูไปเรียนภาษาอังกฤษกับพี่คนหนึ่งค่ะ เขาเป็นลูกสาวของอาจารย์รัชดาพรพี่เฟรนค่ะ ก็สอนสำเนียงภาษาอังกฤษ แล้วก็การพูดแกรมมาอะไรให้หนูค่ะ ทำให้หนูจากคนที่ได้ศูนย์ภาษาอังกฤษอะเป็นแบบได้สี่อัพ แล้วก็พูดรู้เรื่อง แล้วก็บางครั้งก็ สื่อสารได้ แล้วก็ออกสำเนียงอ่านภาษาอังกฤษออกค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ